ยิ่งทำมากเท่าไหร่เศรษฐกิจของไทยก็จะตกต่ำลงเท่านั้น นะฮะเพราะนักลงทุนและชาวต่างชาติจะไม่กล้าเข้ามาลงทุนเพราะมีทักษิณทำให้นักลงทุนทั้งนอกประเทศและในประเทศขาดความเชื่อมั่นนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็คงเกี่ยวข้องกับเรื่องของทักษิณชินวัตรนะครับทักษิณชินวัตรก็มีการเคลื่อนไหวมีการโพสต์ข้อความแล้วก็สงกรานต์ ก็จะเดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่ นะครับการโพสต์ข้อความที่ทำโดยอุ้งอิงฮะที่บอกว่า เล่นน้ำยกดัมเบล ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณทางการเมือง
มั่นใจครับว่านายกเศรษฐาเนี่ยนำพาประเทศได้เพราะเนื่องจากว่าท่านเป็นนักบริหารและมีประสบการณ์มากการบริหารมันอยู่ในกรุงเทพการมีเครือข่ายในการที่จะส่งเสริมช่วยเหลือสนับสนุนกันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ก็จำเป็นเหมือนกันของผมนี่ก็เป็นคนบ้านนอกมาเป็นนายกวันนั้นก็ไม่มีเครือข่ายในกรุงเทพอันนี้ก็จุดอ่อน มันมีจุดอ่อนจุดแข็งเป็นการวางตัวที่เหมาะของพรรคเพื่อไทยนายกเศรษฐาเหมาะที่จะลงไปในช่วง transition หรือช่วงเปลี่ยนผ่านระหว่างการเมืองที่มันมีหลายพรรคอย่างนี้นายกเศรษฐาน่าจะทำได้ดีเพราะความมีประสบการณ์นะครับ ผมมั่นใจว่าคุณหญิงสามารถที่จะนำทีมพลิกเกมได้ไม่ยากผมเชื่อว่าเขาเป็นผู้นำที่ดีได้ ไม่ใช่มาเชียร์ลูกนะในเมื่อผมทำได้ DNA ผมก็ต้องทำได้
การออก
ผมคิดว่าพี่น้องคงได้เห็นภาพที่ลูกสาวนายทักษิณก็คืออุ๊งอิ๊ง ได้เอามาโพสต์ลงอินสตาแกรม ภาพที่นายทักษิณได้ลงเล่นสระน้ำพร้อมกับยกดัมเบล บ่งบอกถึงความแข็งแกร่งความแข็งแรงของตัวเองในวัย 74 ปี แต่ประเด็นปัญหามันนิดเดียวฮะ เนื่องจากว่าเขาคือนักโทษที่ได้รับการพักโทษกรณีพิเศษ เพราะอายุมากและช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ คะแนนที่ช่วยเหลือตัวเองเนี่ยประเมินออกมาได้ 9 คะแนนจากคะแนนเต็ม 20 ถ้าเกิดเขามีปัญหาเยอะนะฮะ ทั้งกิน ทั้งใส่เสื้อผ้า ทั้งอาบน้ำทั้งแปรงฟัน ทั้งใช้ห้องน้ำทั้งขึ้นลงบันได ทั้งลุกจากเตียงเดินไปเดินมา แม้แต่กั้นอุจจาระกั้นปัสสาวะ มันบ่งบอกว่าเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ และด้วยหลักการการพักฟื้นกรณีพิเศษ หรือการพักโทษกรณีพิเศษเนี่ยเขาให้มาพักโทษเพราะหลักมนุษยธรรม ให้มาใช้ชีวิตบั้นปลายกับครอบครัว ภาษาชาวบ้านคือให้มาตายที่บ้าน เพื่อไม่เป็นภาระต่อเรือนจำแต่การที่โพสต์ภาพออกมาแบบนี้บ่งบอกถึงความแข็งแกร่งความแข็งแรง ผมบอกไว้เลยนะครับว่าพวกคุณกำลังฆ่าคนที่ช่วยเหลือพวกคุณ เพราะพวกเขาประเมินคะแนนต่ำกว่าความเป็นจริง คณะกรรมการพิจารณาพักโทษกรณีพิเศษก็ต้องรับผิดชอบ รวมไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ต้องรับผิดชอบ ก็แสดงว่าพวกคุณ ขอให้ชาติเอาตัวรอดคนอื่นตายช่างมัน แต่อย่างน้อยๆผมต้องเตือนพวกคุณนะครับว่าการที่พวกคุณท้าทายกฎหมายเนี่ย มันไม่แตกต่างจากการท้าทายประชาชนครับ
ปิดสวิตช์เศรษฐา ปิดสวิตช์แพทองธาร ปิดสวิตช์ทักษิณ คนไทยมีกินมีใช้ขึ้นแน่นอน
โชว์ภาพพองเย้ยฟ้าเย้ยดินเหรอมึงโชว์ภาพพองเย้ยกฎหมายเหรอมึงโชว์ภาพพองเย้ยนางฟ้ากับเทวดาเหรอมึงโชว์ภาพพองเย้ยประชาชนเหรอ ก็พ่องมึงบอกป่วยมึงบอกพี่บุ๊กโฆษกพรรคเผื่อใครอ่ะมันแถลงมึงบอกว่ามึงอ่ะเป็นคนบอกมัน ให้มาแถลงข่าวบอกว่าเส้นเอ็นมันเปื่อยยุ่ยและปัจจุบันเนี่ยเส้นเอ็นยุ่ยอ่ะมันหายยังแล้วยุ่ยยั่วแยะหรือยังแล้วทำไมมึงจึงสามารถในการที่จะว่ายน้ำเล่นดัมเบลได้ แบกหลานได้ตั้ง 3-4 หลานคำถามก็คือว่าหมอเขายังรักษาอยู่ไม่เจอและบอกว่าออกมาเพื่อนะปลดประจำการก่อนจากนั้นปุ๊บก็ต้องเข้าไปรักษา อีกเพราะว่าเป็นโรคของคนแก่และชราแล้วไม่ใช่เหรอแล้วทีนี้มึงมาอวด สุขอวดดี อวดอ้วนหมีพีมันมึงอวดเย้ยฟ้าท้าประชาชนเหรอ ฮะ มึงเย้ยกูเหรอ ฮะมึงเย้ยกูเหรอ มึงเห็นกูด่าอยู่ทุกวันทุกวันมึงก็เลยเปิดมาเย้ยประชาชนเหรอโอ้ยอีตุ้งติ้งว่าพ่อมึงชิบหายแล้วก็จะต้องมีการบินไปอีกรอบนึงก็เพราะมึงนี่แหละ ระวังนะ ทำไมคะพี่อเมริการะวังนะรอบนี้มันจะไม่มีแค่พ่อมึงบินที่นี่ผัวมึงจะได้ไปด้วยอ่ะ รอบนี้มึงระวังนะ ทีนี้จะได้จะไปทั้งพ่อทั้งผัวเนี่ยทีนี้บินดูไบรอบนี้แล้วเข้าดูไบไม่ได้แล้วนะทำไมล่ะเอาก็ได้สร้างได้ข่าวว่าไปสร้างเรื่องไว้ที่ดูไบไม่ใช่หรอ ได้ข่าวว่าไปสร้างเรื่องไว้ที่ดูไบไม่ใช่หรือ บินเข้าดูไบไม่ได้แล้วไม่ใช่หรือยิ่งย้วยสวยสลวยเก๋อ่ะก็ปรากฏว่าเข้าดูไบก็ไม่ได้ไม่ใช่หรืออ้าวนั่นละไปที่ไหนก็ทำแต่เรื่องนะพวกมึงอ่ะ
ภาพที่อุ๊งอิ๊งเอามาโพสต์นักข่าวก็ไปถามว่าเกิดอะไรขึ้น ก็บอกว่าเป็นภาพธรรมดาที่โพสต์ดัมเบลเนี่ย เป็นฟองน้ำไม่ใช่เป็นดัมเบล นะแล้วก็เห็นทักษิณนั้นกำลังเล่นกับหลาน นะครับแล้วก็บอกว่าต้องขอโทษที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจ
เป็นดัมเบลเหล็กเพราะมันก็คือฟองน้ำสีฟ้าๆ อาจจะไม่ได้ซูมหรือเปล่า คือตอนที่อิงลงไม่ทราบเลยว่ามันจะสามารถคิดว่าเป็นดัมเบลเหล็กได้ด้วยอะค่ะก็เลยเอ๊ะ ก็เลยบอกก็ได้ว่าเป็นฟองน้ำดีไหมจะได้ชัดเจนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณทักษิณพอเห็นข่าวนี้แล้วหรือว่าเจ้าตัวว่ายังไงบ้างคะ
คือเรื่องนี้เลยค่ะไม่ได้อะไร ผ่านค่ะ
แต่เราก็ยังโพสต์ของเราเรื่อยๆหมายถึงว่า
ใช่ใช่
ปกติใช่ไหมคะไม่ได้ทำให้เกรง
อีกควรจะหยุดโพสต์ไหมหรือว่าไง
ไม่ได้ทำให้เกรงใช่ไหมคะว่าแบบ ต่อไปเราจะต้องแบบว่า
ไม่เลยค่ะ
กลายเป็น ดราม่าขึ้นมา
เหมือนคนพยายามจ้องจับผิดคุณอิงรู้สึกยังไงบ้างครับ
ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่โดนจ้องจับผิดไม่เป็นไรค่ะเอาจริงๆว่าเรา ก็เป็นธรรมชาติของเราแบบนี้แหละก็ถ้าไม่ชอบไม่ถูกใจก็ขอโทษด้วยค่ะแต่ว่าก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ
ที่ผ่านมาก่อนหน้านั้นอุ๊งอิ๊งก็มีการโพสต์รูปของตัวเองฮะ กินสปาเกตตี้แล้วเส้นเลอะออกมาแล้วบอกว่าเนี่ยคือเด็กเส้น แต่ก่อนหน้านั้นอีกนะฮะมีคนไปคอมเมนต์เรื่องของทักษิณไม่ติดคุกนะฮะ ก็บอกว่าเป็นนักโทษ เป็นเทวดาเหรอนะฮะ ทางอุ๊งอิ๊งก็โพสต์สวนว่าเป็นนักโทษเทวดาเป็นที่มาของวาทกรรมนักโทษเทวดา เนาะวรงค์เดชกิจวิกรมนะฮะและแกนนำคนอื่นๆนะประชาคนอื่นก็ทำม็อบขึ้นมาทำการโจมตี นะครับแล้วก็แสดงความไม่พอใจ นะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับทักษิณชินวัตรแต่ประเด็นที่น่าสนใจเขาส่งสัญญาณอะไร สัญญาณที่ทักษิณทำเนี่ยนะฮะเขาเป็นสัญญาณทางการเมืองนะครับที่ผ่านมาจตุพรพรหมพันธ์เนี่ย บอกว่าทักษิณเนี่ยกลับมารับปากว่าจะมาเลี้ยงหลาน แต่ปรากฏว่าไปเลี้ยงหมาแทน นะเป็นที่มาของทักษิณเนี่ยส่งสัญญาณทางการเมืองกลับมาว่าเขาเนี่ยเลี้ยงหลานไม่ได้เลี้ยงหมา แต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง ก็ยังคงมีคำสั่งทั้งทางตรง และทั้งทางอ้อม นะครับ ให้กับทางรัฐบาลของเศรษฐาทวีสินทำอยู่นะครับซึ่งการดำเนินการในลักษณะดังกล่าวนะครับก็เป็น ลักษณะ นะเชิง การตอบโต้นะครับซึ่งในตั้งเหตุการณ์ตั้งแต่วันที่10นะครับเมษายนเป็นต้นไป นะครับสถานการณ์ทางการเมืองก็จะคุกรุ่น หนักขึ้นไปตามเวลา นะครับทั้งเรื่องของทักษิณ ทั้งเรื่องของพรรคเพื่อไทย ทั้งเรื่องของเศรษฐาทวีสินและพรรคการเมืองต่างๆทั้ง4กรณีก็จะหนักขึ้นครุกรุ่นขึ้นนะ รวมทั้งเรื่องของพรรคก้าวไกลด้วยนะครับว่าจะยุบกี่พรรคยุบแล้วจะเป็นยังไงจะเป็นยังไงต่อไปการเมืองกำลังสนุก นะครับแต่การส่งสัญญาณของทักษิณนะเขาส่งสัญญาณว่าเขาเลี้ยงหลาน เขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมืองนะครับแต่ทักษิณจะเดินทางมาจังหวัดเชียงใหม่เฉลิมฉลองเทศกาลเชียงใหม่แล้วก็จะอาจจะเปิดบ้านให้คนไป เฮโลแสดงพลังซึ่งยิ่งทำมากเท่าไหร่เศรษฐกิจของไทยก็จะตกต่ำลงเท่านั้น นะฮะเพราะนักลงทุนและชาวต่างชาติจะไม่กล้าเข้ามาลงทุนเพราะมีทักษิณซึ่งเป็น ผู้ต้องหา เป็นจำเลยเป็นผู้ต้องหาที่ศาลตัดสินเรียบร้อยแล้วแล้วก็สารภาพเรียบร้อยแล้วว่าทำการทุจริตคอร์รัปชันและ เป็นคนที่เกี่ยวข้องกับเพื่อไทยและเกี่ยวข้องกับรัฐบาลชุดปัจจุบันทำให้นักลงทุนทั้งนอกประเทศและในประเทศขาดความเชื่อมั่นนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
22 สิงหามีนักโทษบินมาถึงเรือนจำตอนบ่ายๆพอเที่ยงคืนก็ป่วยหนักใกล้ตายพอเที่ยงคืนก็ป่วยหนักใกล้ตายพัสดีโรงไว้รีบเอาตัวไปรักษา ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจมีลิเกจำอวดนอนปวดแข้งปวดขาใช้อภิสิทธิ์เล่เหลี่ยมมารยา ใช้อภิสิทธิ์เล่เหลี่ยมมารยาถึง 18 กุมภาก็กลับบ้านสบายใจ กฎหมายไร้ความศักดิ์สิทธิ์ ชีวิตประชาชนก็วุ่นวายคนรวยมียศศักดิ์อยู่สบายคนตายคือพี่น้องประชาชน คนจนเมืองไทย นอนตายอยู่ข้างถนน คนรวยช่อชน นอนบนโรงพยาบาลตำรวจขอบคุณหมอชนนักหนาจากใจนักกีฬาขี่มาสบายใจ พกยาบ้าหาเม็ดไม่เป็นไร เสพยาบ้าหาเม็ดไม่เป็นไรเสพกันได้ทั่วไทยลูกหลานช่างแม่งมันพื้นป่าเขาใหญ่ก็โดนหั่นเจ้าหน้าที่แสบสันหลักสปกปักไว้ ดีนะท่านชัยวัฒน์เขารู้ไต ดีนะชาวบ้านเขาตาไวต่างขานสู้สุดใจรักษาไว้ด้วยชีวิต กฎหมายไร้ความศักดิ์สิทธิ์ ชีวิตประชาชนก็วุ่นวายคนรวยมียศศักดิ์อยู่สบายคนตายคือพี่น้องประชาชน ประชาชนทำเพื่อชาติคนมีอำนาจทำเพื่อตน คดโกงแย่งชิงช่อชน ประชาชนต้องลุกทวงความยุติธรรม ชาวเขมรอยากได้เกาะกูดขีดเส้นแดนรัดตูดทับซ้อนดินแดนไทยส่งหุ่นเส้นมาเยี่ยมนักโทษเมืองไทยส่งหุ่นเส้นมาเยี่ยมนักโทษเมืองไทยเราคนไทยร่วมใจรักษาไว้ซึ่งแผ่นดินมารวมกันเถอะพี่น้องคนไทยลุกขึ้นสู้สุดใจรักษาชาติและแผ่นดิน กูคนไทยรักชาติด้วยชีวิตกูคนไทยรักชาติรักแผ่นดินให้ที่ดินทำกินของลูกหลานกูสืบไป ประชาชนทำเพื่อชาติคนมีอำนาจทำเพื่อตน คดโกงแย่งชิงช่อชน ประชาชนต้องลุกทวงความยุติธรรมประชาชนทำเพื่อชาติคนมีอำนาจทำเพื่อตน คดโกงแย่งชิงช่อชน ประชาชนต้องลุกทวงความยุติธรรม